ดาวเทียมสำรวจโลกของไทยดวงแรกถูกส่งเข้าวงโคจรเมื่อปี 2551 โดยรับพระราชทานชื่อว่าดาวเทียมไทยโชตซึ่งทำงานร่วมกับดาวเทียมของต่างประเทศอีกกว่า 20 ดวง และทั้งหมดปฏิบัติภารกิจภายใต้ระบบสำรวจโลกด้วยดาวเทียมระยะที่ 1 ระบบดังกล่าวสร้างคุณประโยชน์มากมายในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศ
สำหรับประโยชน์ของดาวเทียมไทยโชตนะครับในด้านต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ด้านภัยพิบัตินะครับ น้ำท่วม แล้วก็ปัญหาดินถล่ม ปัญหาคราบน้ำมันทางทะเล แล้วก็ตรวจสอบการตัดไม้ทำลายป่า ด้านการทำแผนที่ ซึ่งทั้งสองด้านนี้เป็นการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องการเข้าไปสำรวจ นอกจากนี้ยังมีการใช้ที่ดินการเกษตร การตรวจสอบแหล่งน้ำ
และเมื่อประเทศมีการพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้น ความต้องการข้อมูลที่ทันเหตุการณ์ แม่นยำ และครอบคลุมเชิงกว้าง ก็ยิ่งมีความต้องการมากขึ้นด้วยเช่นกัน ระบบสำรวจโลกด้วยดาวเทียมระยะที่ 2 จึงเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญ ในการพัฒนาประเทศเพื่อปัจจุบันและอนาคต